พยายามจนหมดปัญญา ได้เวลาก้มหน้ารับกรรมยื้อเท่าไรก็ยิ่งทำให้เธอนั้นลำบากใจ ในแววตาที่เธอมองกัน บอกอะไรกับฉันมากมายความอึดอัดมันฟ้องใจไม่มีทางเป็นอย่างเดิมต่อให้เชือกวิเศษผูกเราไว้เหนี่ยวรั้งให้ตายคงได้แค่ตัวยิ่งห้ามเท่าไรยิ่งยื้อแค่ไหนยิ่งเห็นแก่ตัว เมื่อรักมันทำให้เธอหนักใจฝืนไปมันก็เท่านั้นเมื่อฉันมันทำให้เธอกดดันก็พอกันที วันนี้เราเดินมาสู่ทางฝัน ถ้าอย่างนั้นก็ขอให้เธอโชคดีไม่ต้องทนอยู่ตรงนี้ให้ทรมาน ขอบใจเธอที่ทนกันมาอุตส่าห์ร่ำแรมกับฉันตั้งไกลฉันมันมีแค่หัวใจทำให้เธอได้เท่านี้ อย่ากังวลอย่าห่วงอะไร ไม่มีใครมองเธอไม่ดี ฉันผิดเองขอโทษทีที่วันนี้ดีไม่พอต่อให้เชือกวิเศษผูกเราไว้เหนี่ยวรั้งให้ตายคงได้แค่ตัวยิ่งห้ามเท่าไรยิ่งยื้อแค่ไหนยิ่งเห็นแก่ตัว เมื่อรักมันทำให้เธอหนักใจฝืนไปมันก็เท่านั้นเมื่อฉันมันทำให้เธอกดดันก็พอกันที วันนี้เราเดินมาสู่ทางฝัน ถ้าอย่างนั้นก็ขอให้เธอโชคดี ไม่ต้องทนอยู่ตรงนี้ให้ทรมาน Yeah.
แม้ว่ารักนี้ต้องรำลา แม้ว่าฉันคือคนที่เสียน้ำตา ที่แล้วมาก็จะไม่เสียดายเพราะชีวิตที่เคยมีเธอ เพราะชีวิตครั้งหนึ่งที่ได้รักเธอ ก็คุ้มเกินพอ เมื่อรักมันทำให้เธอหนักใจฝืนไปมันก็เท่านั้น เมื่อฉันมันทำให้เธอกดดันก็พอกันที วันนี้เราเดินมาสู่ทางฝัน ถ้าอย่างนั้นก็ขอให้เธอโชคดีไม่ต้องทนอยู่ตรงนี้ให้ทรมาน Yeah. แม้ว่ารักนี้ต้องรำลา แม้ว่าฉันคือคนที่เสียน้ำตา ที่แล้วมาก็จะไม่เสียดายเพราะชีวิตที่เคยมีเธอ เพราะชีวิตครั้งหนึ่งที่ได้รักเธอ ก็คุ้มเกินพอ เมื่อรักมันทำให้เธอหนักใจฝืนไปมันก็เท่านั้นเมื่อฉันมันทำให้เธอกดดันก็พอกันที วันนี้เราเดินมาสู่ทางฝัน ถ้าอย่างนั้นก็ขอให้เธอโชคดี
ใช้เปิดเรียกเข้าในครับสารัตอยู่เย็นยิงลูกนี้โอ้
เอาละครับเป็นประตูจนได้ครับโอ้โห
เรียบร้อยครับ โอ้โห นั่นแหละครับสารัตอยู่เย็น
เฮ้ยเธอทำไมตัวเธอถึงดำดำ โอ้แม่งามคำดำเป็นดินสอขนาดสองบีหน้าอกหน้าใจก็ดูเหมือนจะไม่มี จอแบนอย่างนี้หมอเกาหลีคงไม่รับทำต้นแขนก็จัดว่าใหญ่ผู้หญิงอะไรขาโต ใครทำให้เธอโมโหต้องคอหักตายไม่รู้น้ำหนักเท่าไรกล้าชั่งให้ดูไหมนี่ เธอเอาเธอมาแยกมองแต่ละที่ไม่เห็นจะมีอะไรสวยเลย แต่ดูรวมรวมแล้วมีเสน่ห์เหลือเกินไม่ต้องมาเขินฉันพูดจริงๆเธอมีเสน่ห์มากมายจะน่ารักไปไหนอยากจะได้แอบอิง ยิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์ เฮ้ยเธอที่ฉันปากเสียเสมอมา รู้ไว้เธอนะเพียงเรียกร้องให้เธอสนใจก็ไม่รู้จะเริ่มจีบโดยคำพูดใด ที่ล้อเลียนไปจริงๆแล้วมันคลั่งไคล้เธอน่ารักตอนเธอพูดจาลึกซึ้งถ้าเป็นเรื่องใจ เธอมองอะไรอะไรด้วยความอ่อนโยนไม่สมบูรณ์แต่สมดุลเห็นภาพรวมเธอแล้วโดน รู้ไหมใจฉันดวงนี้มันสับสนหลงไหลเธอจนหมดใจแล้วเออ พอดูรวมรวมแล้วมีเสน่ห์เหลือเกินไม่ต้องมาเขินฉันพูดจริงๆเธอมีเสน่ห์มากมายจะน่ารักไปไหนอยากจะได้แอบอิง ยิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์ มันทำไมมันทำไมมันทำไมดำดำทำไมแบนแบนทำไมแขนใหญ่คนอะไรขาโตมันทำไมดำดำทำไมแบนแบนทำไมแขนใหญ่คนอะไรขาโตมันทำไมดำดำทำไมแบ นแบนทำไมแขนใหญ่คนอะไรขาโตมันทำไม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  แล้วทำไมแล้วทำไม พอดูรวมรวมแล้วมีเสน่ห์เหลือเกินไม่ต้องมาเขินฉันพูดจริงๆเธอมีเสน่ห์มากมายจะน่ารักไปไหนอยากจะได้แอบอิง ยิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์ ยิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์
เธอว่าเรา ขี้เก๊กไปหน่อยนะ
พอดูรวมรวมแล้วมีเสน่ห์เหลือเกินไม่ต้องมาเขินฉันพูดจริงๆเธอมีเสน่ห์มากมายจะน่ารักไปไหนอยากจะได้แอบอิง ยิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์ ทำไมเธอต้องยิ้มทุกทีที่เดินสวนกัน ทำไมเธอต้องหวานทุกคำที่เอ่ยวาจา ทำไมเธอต้องซึ้งเวลาที่ฉันมองตาฉันจะบ้า อยู่แล้ว เหมือนเธอมีเวทมนต์ทำให้ใจฉันอ่อนรู้ไหมเธอว่าใครเดือดร้อน ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอนอยากบอกเธอสักครั้งโปรดเธอนะขอวอนหยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลายโอ้โอ้โอ้ คนหน้าตาอย่างฉันนั้นมันต้องเจียมหัวใจ เก็บอาการเอาไว้แม้ใจจะสั่นระรัว อยากจะให้ดอกฟ้าเอ็นดูมาวัดสักตัวก็ไม่กล้าเอ่ยออกไป เมื่อเธอมีเวทมนต์ทำให้ใจฉันอ่อนรู้ไหมเธอว่าใครเดือดร้อน ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอนอยากบอกเธอสักครั้งโปรดเธอนะขอวอนหยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลายโอ้โอ้โอ้ เอาไงกันดีล่ะกับหัวใจเอาไงกันดีล่ะกับความรักเธอทำให้ใจมันต้องคิดหนักแพ้เต็มเต็มพูดตรงตรงใจมันตะโกนว่ามันชอบเธอพอเจอจริงๆได้แต่ยืนงงให้ทำยังไงใจมันถึงปลงลงรักเธอจริงๆฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอน อยากบอกเธอสักครั้ง โปรดเธอนะขอวอนหยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลายโอ้โอ้โอ้เอาไงกันดีล่ะกับหัวใจเอาไงกันดีหลงรักความรักเธอทำให้ใจมันต้องคิดหนักแพ้เต็มหลงรักเธอใจมันตะโกนว่าชอบเธอพอเจอจริงๆได้แต่ยืนงงให้ทำยังไงใจมันถึงปลงหลงรักเธอจนหมดใจ
พันสี่
ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอน อยากบอกเธอสักครั้ง โปรดเธอนะขอวอนหยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลายโอ้โอ้
เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ เก้าแปดเก้าเก้าพันห้า พันหก พันเจ็ด อย่าหล่นนะ พันแปด พันเก้า แปดสี่แปดห้า เก้าเอ็ดเก้าสอง สองพันยาวไป เล่นท่าได้ พอแล้วเหรอสองพันยี่สิบเอ็ด